หลวงพ่อฤาษีลิงดำ กับหลวงปู่สิม พุทธาจาโร สองพระมหาเถระต่างนิกาย ท่านคุยกันถึงเรื่อง หลวงปู่ตื้ออจลธัมโม พระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ หนึ่งร้อยห้า พระมหาเถระคนละนิกาย ท่านคุยกัน ในหนังสือทิพย์ได้ถ่ายทอดการสนทนาถึงเรื่องหลวงปู่ตื้ออจลธัมโม ระหว่างพระมหาเถระต่างนิกาย คือพระราชพรหมยาน หลวงปู่ฤาษีลิงดำ แห่งสำนักวัดจันทาราม หรือวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย กับหลวงปู่สิมพุทธาจาโร แห่งสำนักสงฆ์ถ้ำผาปล่อง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตินิกาย เป็นที่เชื่อกันว่า หลวงปู่ตื้ออจลธัมโม ท่านได้สำเร็จภูมิธรรมขั้นสูง เพราะอัฐของท่านได้กลายเป็นพระธาตุ และแม้แต่ท่านจะเข้าสู่แดนนิพพานไปแล้วก็ตาม แต่ในบางครั้ง ท่านก็ยังเมตตา มาโปรดเยี่ยม เพื่อนสหธรรมิกที่เป็นศิษย์ในสายเดียวกัน ดังเช่น หลวงปู่สิมพุทธาจาโร ซึ่งมรณภาพ เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แห่งสำนักสงฆ์ถ้ำผาปล่อง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งหลวงปู่สิม ท่านมีความเคารพนับถือ หลวงปู่ตื้อเป็นอย่างมาก ในการสนทนาครั้งหนึ่ง ที่หลวงปู่ฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ได้ไปเยี่ยมหลวงปู่สิมที่ถ้ำผาปล่องในครั้งนั้น เมื่อเจอกัน หลวงปู่สิมได้นิมนต์ให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ขึ้นนั่งบนอาสนะ ที่วางอยู่บนยกพื้นสูงขึ้นไป ส่วนหลวงปู่สิม คงนั่งอยู่บนอาสนะที่พื้นด้านล่าง แต่หลวงพ่อฤาษีได้ปฏิเสธ ขอนั่งบนพื้นล่างเสมอกับหลวงปู่สิม ในคำสนทนาตอนหนึ่ง หลวงพ่อฤาษีท่านได้ปรารภว่า หลวงปู่ตื้อไปเสียแล้ว เสียดายจริงครับ หลวงปู่สิม ท่านพึงพอใจที่กล่าวถึงครูบาอาจารย์ของท่าน ที่ท่านเคารพ จึงได้ถามว่า ท่านเคยไปเยี่ยมหลวงปู่หรือ เจอกันครับ ทะเลาะกัน หลวงพ่อฤาษีตอบยิ้มยิ้ม ท่านหมายความว่า ได้โต้ตอบโอวาทธรรมกัน ไม่ใช่ทะเลาะกัน หลวงปู่ตื้อ ปฏิภาณโวหารมาก หลวงปู่สิมพูดยิ้มยิ้ม หลวงปู่ตื้อดีมากครับ ปฏิภาณเก่งจริงๆ ยอดจริงๆ นี่ได้ตัวยอดปัญญาจริงๆ หายาก เสียดาย หลวงพ่อฤาษีกล่าวต่อ หลวงปู่สิม ท่านก็กล่าวเสริมขึ้นว่า เคยถามหลวงปู่ตื้อสมัยท่านมีชีวิตว่า พระที่มีปฏิภาณโวหารนี้ มีอยู่หรือในประเทศไทย หลวงปู่ตื้อ ตอบว่า ไม่มี แต่ไอ้ปฏิภาณโวหารมันมี แต่ว่าเพื่อนมักจะขัดคอ ธรรมดาหลวงปู่เก่งจริงๆ ตอบปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างคาดไม่ถึง เสียดาย หลวงปู่ตื้อ ถึงหลวงปู่ตื้อไม่มีรูป แต่ยังมีพิษนะครับ ฤทธิเดชมีมาก หลวงพ่อฤาษีกล่าวต่อ บางที หลวงปู่ตื้อจะมาอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้ หลวงปู่สิมพูดยิ้มยิ้ม หลวงพ่อฤาษีโพล่งออกมาทันทีว่า ฮึ่อ หลวงปู่ตื้อมานานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งจะมา ท่านมานานแล้ว ไม่จะหรอกครับ ท่านเป็นพระที่น่ารักมาก ครับ หลวงปู่สิมตอบยิ้มละไม ชอบในปฏิปทาของหลวงปู่ตื้อ คือไม่อั้นใครทั้งนั้น เรื่องตอบเลี่ยงคนไม่มี ตรงไปตรงมา หายาก หลวงพ่อฤาษีกล่าวต่อไป ครับ หลวงปู่สิมตอบ นี่ทำแท้ ถ้าทำขึ้น ทำละพังเลย ขืนตั้งกำแพงเมื่อไร ชนพังเมื่อนั้น ดีจริงหายาก หาไม่ได้ แต่ก็ยังมี อยู่ที่นี่ก็ยังมีรูปหนึ่ง หลวงพ่อฤาษีว่า ใครครับหลวงพ่อ ลูกศิษย์ท่านหนึ่งเรียนถาม นี่อยู่ตามถ้ำนี้แล้วไม่ช้าหรอก ไม่ช้าก็เป็นหลวงปู่ตื้อรูปที่สอง ที่หลวงพ่อฤาษีตอบอย่างนั้น ท่านหมายถึงหลวงปู่สิม จะเป็นพระอรหันต์ ปฏิสัมภิทาญาณ เหมือนหลวงปู่ตื้อ หลวงปู่สิมหัวเราะน้อยๆ ไม่กล่าวอะไร ต่อมา หลวงพ่อฤาษีได้เล่าให้ลูกศิษย์ทั้งหลายฟัง ถึงเรื่องนี้ในภายหลังว่า หลวงปู่ตื้อมาถ้ำผาปล่องนานแล้ว ท่านนั่งอยู่บนอาสนะที่ยกพื้นนั้น ฉะนั้น ตอนที่หลวงปู่สิมนิมนต์ให้หลวงพ่อฤาษีนั่งบนยกพื้น ท่านจึงไม่ยอมนั่ง เพราะจะเป็นการยกตนขึ้นไปนั่งเทียบเสมอหลวงปู่ตื้อ ซึ่งไม่บังควรเป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อฤาษีจึงขอนั่งเสมอหลวงปู่สิม หลวงปู่ตื้ออจลธัมโม ท่านเป็นพระอรหันต์ทรงคุณธรรมพิเศษยอดยิ่ง ได้ปฏิสัมปทา คือมีความรู้พร้อม ในหัวข้อธรรมวินัยอย่างยอดเยี่ยมเป็นเลิศ อันเป็นคุณวิเศษที่เรียกว่า เหนืออัจฉริยะ ซึ่งหาได้ยากยิ่งในปัจจุบัน